ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เข้าสู่ช่องของ Gorroainor ไอ้พวกเราดูสิมันเล่นตัวอะไรเนี่ย เออสวัสดีครับผมชื่อหยานครับ ผมเป็นตัวละครที่ไม่รับแลอะไรนะครับ แล้วสรุปว่าคุณ Gorroainor หยิบมานี่เล่นเป็นหรือเปล่าครับ อ่าทางนี้ก็
ยินดีต้อนรับสู่
พอจะถูๆไถๆได้แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่า อ่าใครที่เป็นเมนหยานนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะคลิปนี้ผมเล่นหยานไม่ค่อยเป็นแต่ก็ ดันมาเล่นอยู่ ซึ่งมันคือความชิบหายของทีม <laughs> ซึ่งต้องขออภัยเพื่อนๆในทีมทุกคนด้วยนะครับ เอ่อคุณหยาน ไม่ทราบว่าคุณมีหญิงอยู่ด้วยหรือเปล่าผมชื่อหยานไม่ใช่หญิงหยานนั่นมันพลังของคนจีนไม่ใช่เหรอ นั่นพลังยุทธเออแล้วมีพลังยุทธหรือเปล่าล่ะอืมผมไม่มีนะครับ เพราะว่าผมอะเป็นแค่หยานธรรมดาซึ่งไม่ได้มีพลังอะไรขนาดนั้นหรอกครับ เออโอมาก็ว่างั้นแหละ คิดว่าลุงไม่เชื่องั้นเหรอลุงก็เชื่ออยู่แล้วลุงโอมาเชื่ออยู่แล้ว ว่าหยานไม่ได้มีพลังอะไรขนาดนั้น แต่ว่าตัวของผมนะถ้าคนที่เล่นเป็นนะ หลังเกมจะเก่งมากเลยนะครับ แล้วคุณ Gorroainor หยิบมาเล่นเป็นไหมครับเออ <laughs> คือจะบอกว่า ผมก็เล่นไม่เป็นแหละครับเอาแล้วหยิบมาทำเพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ยขนาดนี้เขา เวทป่าแล้วเนี่ยมึงเมื่อไหร่จะมาฮะ หยาน เออใจเย็นสิครับเออบัฟแดงผมหาย เอาชิบหายแล้วไง งั้นก็เอาไปซะนี่พลังเบิกเนกนี่นี่นี่อิกกี้เป็นเด็กสกอย ส่วนอีก้อยนั้นเป็นเด็กสเกิร์ตเออลองอะไรของพี่เนี่ย
Must be creating art on Dream
เออคุณ Gorroainor ครับขณะนี้ตรงกลางเขามีประเด็นเกิดขึ้นแล้วครับ ประเด็นคืออะไรเหรอครับประเด็นก็คือมันบวกกันอย่างเดียวเลยทีมเรา รู้ว่าสู้ไม่ได้ก็บวกอยู่นั่นแหละ ความหวังอยู่ที่หยานไงครับ หยานจะทำอะไรได้ล่ะ เออผมทำอะไรไม่ได้หรอกครับเพราะว่าตัวของผมนั้น จะบอกว่า late game เล่นเก่งก็ไม่ใช่ครับผมเล่นไม่เป็นแล้วมึงจะหยิบมาทำไมล่ะไอ้ Gorroainor ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่า ผมไม่มีตัวอื่นจะเล่นเอาตัวอื่นมีเยอะแยะแล้วทำไมมึงมาหยิบตัวนี้เนี่ย ต้องขอโทษด้วยลิงจ้าจ้าลิงวักหนังนี่แน่ลิงวักหนังวัดหนังเหรอครับจะวัดกับผมก็มาสิครับ หมอละบะพังหมอ ฝากไว้ก่อนเถอะครับ คุณวัวกระทิงถูกต้องนั่นแหละเรียกกูวัวกระทิงหมอ เออ แล้วผมต้องทำยังไงต่อดีละเนี่ย ไอ้หยาน เมื่อไหร่มึงจะฆ่าเขาได้เนี่ย เออผม พอดีว่าผมเออเออเอออยู่นั่นแหละเมื่อไหร่มึงจะมาบวกมาช่วยสักทีวะ ฉีขอใส่กันเลยฉีนี่น้องฉีใส่เลยน้องฉีใส่เข้าไป บวกกันตรงกลางอ่ะข้างบนก็มีประเด็นข้างตรงกลางก็มีประเด็นข้างล่างก็เปิดประเด็นหรือเปล่า ข้างล่างไม่มีอะไรมีแต่ครีปเนี่ยแหละครีปจะใส่ป้อมมึงแล้ว เออคุณเที่ยวนั้นระวังนะครับ ใช่สิ ก็ฉันเป็นตัวสำคัญตัวแบกของเกมนี้อ่ะ เออขอโทษนะครับพอดีว่าผม เป็นหยานที่ไม่เอาเรื่องเลย
The others
เออไงก็สู้ๆซะ
mountain.
ก็ขอให้ช่วยทีมได้แล้วกัน ขอโทษด้วยนะครับทุกคนพอดีผมไม่สามารถทำอะไรได้เลย เนื่องจากว่า เออตัวมึงไม่มีประโยชน์ตอนเนี้ย ทำยังก็ได้มาช่วยหน่อย ฉีอันติสไต เอาซาลาเปาไปกิน เออพี่ฉีครับ ซาลาเปาตัวนั้นมันไม่ดีนะครับ ใครจะพูดยังไงฉันไม่สนหรอก นี่แน่คิกซี่อันติแล้วนี่เอาดอกไม้ฉันไปกินนี่ก็เอาซาลาเปากูไปแดกซะ นี่แน่พลังซาลาเปา ไอ้หยานเมื่อไหร่มึงจะช่วยคนได้ปะเนี่ยเออผมช่วยใครไม่ได้เลยครับตอนเนี้ย แล้วมึงจะหยิบมาทำไมอ่ะ Gorroainor เมื่อไหร่มึงจะเปลี่ยนตัวบ้าง ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าผมเลือกไม่ทัน มึงเลือกไม่ทันหรือมึงคิดไม่ได้ว่ามึงต้องเล่นป่าตัวอื่นฮะ เอ้ยทำไมวะเนี่ยทำไมกูหยิบตัวอะไรมา หยิบผมไม่ใช่เหรอครับหยิบผมมากผมเป็นหยานไง อืมนี่แหละนี่ทะเลาะเอ้ยล่าสุดพวกมึงดูสิไอ้หยานไปทะเลาะกับคลิปป่าอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะมาช่วยพวกกู เออผมจะไปช่วยทันไหมครับเนี่ย อืมไม่นี่ ฟาดหางเข้าให้ ฟาดนี่ฟาดเหรอเอาผีเสื้อไปกินนี่นี่ระเบิดพลังหมอเอาเอาดวงตาของฉันไปกินซะนี่อย่างพลัง กระเทยของฉันไปกินนี่นี่ระเบิดดวงตาพลังกระเทยนี่รู้จักหรือเปล่าและรู้จักผีเสื้อไหม เอาผีเสื้อไปกินนี่ บอกว่าอย่าเหยียบดอกไม้ลิงวัดหนังทุบเขาให้เจี๊ยก นี่เนี่ยเอาผีเสื้อไปกินบอกแล้วอย่าเหยียบดอกไม้ไม่ฟังกันเลย เอ่อคุณฉีครับให้ผมไปช่วยไง ไม่จำเป็นนะ มึงมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรเออตอนนี้ผมเป็นตัวที่ไม่มีประโยชน์เลย แล้วต้องทำยังไงล่ะเนี่ยโอ้ยลำบากใจอีกแล้วเรา เราเป็นตัวถ่วงให้เพื่อนตลอดเวลาแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะมึงก็หาตัวที่มันเป็นประโยชน์ให้กับพวกกูหน่อยมึงมาเป็นประโยชน์ให้พวกกูก็ได้ตอนเนี้ย มาเป็นคนรับตีนให้ที เออแล้วผม จะต้องทำยังไงเนี่ย คุณ Gorroainor ครับ อย่าน้อยใจไปแล้ว เอ่อต้องโทษคนที่มันเล่นนะครับ มันรู้ว่ามันเล่นไม่เป็นมันเสือกเล่นเออ ยังไงซะ มันก็ ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่แล้วตอนเนี้ย มาแล้วครับผมมาช่วยแล้วครับฉี มาช่วยทำไมตอนนี้มึงไม่มาช่วยกูเมื่อกี้ ขออภัยด้วยครับพอดีว่าผมเพิ่งมาถึง เออไม่เป็นไรงั้นก็ช่วยกันหน่อยเออ กูกะจะเอาคลิปตัวนี้เพื่อกูจะได้มีเงินซื้อของไว้สู้กับโมทอสได้ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ในที่สุด อิกกี้เด็กสกอยก็ได้กินนี่เอาพลังไปแดกซะพลังของพระเจ้าดวงตามึงเห็นหรือเปล่าพลังของดวงตาของกระเทยเห็นทุกอย่างนะ ใครมาดูถูกฉัน ไม่ได้นะครับคุณโมทอสใจเย็นๆสิครับโมทอส โมทอสใจเย็นๆครับโมทอสนี่พลังซาลาเปา โมทอส พลังซาลาเปา ข้า โดนพลังซาลาเปาข้าตายอย่างนั้นเหรอ แล้ว ทีนี้ต้องทำยังไงต่อล่ะครับ มึงก็มาช่วยพวกกูแน่เห็นไหมนายเห็นไหมป้อบนพวกกูแตกไปแล้วเนี่ย เออ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ผมเป็นตัวที่ฟาร์มช้าแล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีประโยชน์กับเพื่อนๆเออนะตอนนี้คุณ Gorroainor ดูตรงกลางสิครับเขามีการบวกขึ้นซึ่งเป็นอิกกี้เด็กสกอยกับผีเสื้อน้อยคอยใจ บังอาจบังอาจมาเรียกผีเสื้อน้อยคอยใจเหรอพี่กระทิงจัดการมันเลย เออ ขอโทษนะครับผมเป็นหยานที่ ไม่มีประโยชน์แล้วทำอะไรใครไม่ได้ ฉี เจอกับลิงวัดหนังลิงวัดหนังได้เปรียบแน่ ลิงวัดหนังเออเออ คุณเทวนัท เทวนัทไม่นะคุณเทวครับ มึงก็ไม่ช่วยมึงได้แต่พูดอย่างเดียวขอขอโทษครับมึงไม่ต้องขอโทษพวกกู ตอนเนี้ยมึงเป็นตัวที่ทำให้พวกกูเล่นลำบาก เออแล้วผมต้องทำยังไงมึงก็ต้องสู้ต่อไปอิกกี้เด็กสกอยก็ต้องถอย ชีสไตร เอาซาลาเปาไปแดกนี่รู้จักซาลาเปาหรือเปล่าผีเสื้อนี่เอาผีเสื้อฉันไปกิน หมอกระทิงระเบิดพลังเออผีเสื้ออย่าปาผีเสื้อเยอะอย่างนั้น งั้นก็เอาพลังแห่ง ดวงตาไปกินซะ เออผมต้องทำยังไงล่ะครับ อิกกี้ว่านะ มึงไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนเนี้ย เนี่ยเขาได้ Dark Slayer อีกแล้ว มึงยังทำอะไรไม่ได้เลย ขอโทษจริง ๆ นะครับ ตัวผมตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ ไม่ ulti เข้าไปหนึ่งที เล่นไม่เป็นก็อย่าเสือกเล่นวันหลัง ต้องขออภัยด้วยนะครับ คุณ Gorroainor มึงรู้ว่ามึงเล่นไม่ได้แล้วมึงจะหยิบมาทำไม เออ อันนี้ผมก็ไม่รู้ ลิงวัดหนังเจี๊ยกเจี๊ยกนี่ทำได้แล้ว ทุบเข้าให้ฉีตายเลย กูไปทำอะไรให้มึงอะลิงทำไมมึงถึงจองล้างจองผลาญกู ไม่มีอะไรหรอก เจี๊ยกเจี๊ยกอยากจะแดกนมเฉยๆอะอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะอ๋อเปล่าเปล่าอยากบอกว่าอยากกินซาลาเปา เอ้ยไอ้เวรนี่ พูดไม่รู้จักคิดยังไงซะ ชะตากรรมของพวกมึงก็อยู่ในกำมือของพวกกูอ่ะโมทอสคุณโมทอสใจเย็นๆครับคุณโมทอส กูไม่ใช่มอทอสก็บอกไปแล้วว่ากูคือโมทอส เออ โอมา คุณโอมาใจเย็นนี่นี่เอาขวานไปสตาร์ทไปกินสักขวานของข้าขวานพันพันพัน เออผมผมผมไม่ไหวแล้วครับ ยังไงเกมนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับหยานทำอะไรไม่ได้ไอ้หยานไอ้ยาหมอบความชิบหายเราเร็วอ่ะ ไอ้ยา ไอ้ยาไม่ใช่ไอ้หยานนะเป็นไอ้ยาชิบหายแล้ว ขนาดนี้คือความชิบหายแล้วชิบหายของทีมแท้ๆเลยมึงนี่ เออต้องขอโทษด้วยนะครับ หรือจะมาขอโทษอะไรตอนนี้เลย ไอ้ยาชิบหายแล้วชิบหายของทีมจริงๆอ่ะเลือ เออผมขอโทษจริงๆครับผมมันไม่มีประโยชน์นี่มึงเพิ่งรู้ตัวเหรอวะเนี่ย มึงทำอะไรไม่ได้เลยมึงเป็นป่าที่ล้วงใครก็ไม่ได้ เออขอโทษจริงๆครับไอ้ยาไอ้ยาหรือเอาความชิบหายมาให้ทีมแล้วเลย ทีมจะแพ้แล้วเนี่ยนี่โอมาทุบแผ่นดินเข้าให้นี่ทุบเข้าให้นี่หมอระเบิดพลังเอาศรของฉันไปกินซะเอาทักคันธนูพิฆาตของฉันไปกิน หมอกลายเป็นกระทิงย่างนี่ พลังสลับเป้า ลิงเจี๊ยกโอ้โหชิบหายแล้ว เออชีขอโทษชีขอโทษไม่รอดหรอกชีอย่าคิดว่าจะรอดจากน้ำมือของพี่มทอสคนนี้ได้นะ เออ ผมขอโทษทุกๆคนจริงๆไอ้ยาหรือไม่ต้องมาขอโทษพวกอ้วล่ะ หรือนำความชิบหายให้ทีมล่ะ เออผมขอโทษ อิกกี้เป็นเด็กสกอยอิกกี้เป็นเด็กสกอยอิกกี้มันมากับผู้บ่าวอิกกี้พาพากระทิงพาฝ่ายตรงข้ามมากระทืบฝ่ายตัวเองแล้ว ผีเสื้อช่างสวยงามนี่นี่อ่ะอ่ะนี่นี่ได้เวลาเก็บตังค์แล้วนี่เออเออขอโทษครับขอโทษเอออืมอ่าอ่าอ่าระเบิดพลังหมอตายห่ากันหมดแล้วทีมเรา งานนี้ชิบหายมอบลื้อนั่นแหละมอบความชิบหายให้ทีม ขอโทษด้วยครับ ลื้อไม่ต้องมาขอโทษเลยลื้อเอาแต่ความชิบหายโยนมาให้ทีม เออแล้วเราจะสู้มันยังไงอ่ะจะไปรู้ละ ยังไงก็จะแพ้อยู่แล้วนี่กดยอมแพ้กดยอมแพ้ทุกคนมันก็ไม่ยอม และตอนนี้ก็สู้ให้สุดใจกันนะครับ เอาละครับคุณ Gorroareainor ขนาดนี้เขาจะขึ้นบ้านของคุณแล้วนะครับ โอ้ยก็ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย รับแต่ความชิบหายกันไป ก็คุณเลือกตัวที่คุณไม่ถนัดมาเล่นคุณก็รับความชิบหายไปสิ ใช่ยอมรับอันนี้ยอมรับจริงๆ เออเออตายอีกแล้วเหรอเออมึงตายบ่อยจังวะเออขอโทษครับไอ้พวกเรารีบมาจบบ้านเร็ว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 แต่เทวนัทมันยังไม่ตายนะอิกกี้มาสกอยอ่ะลิงเจ๊กเจ๊กนี่ได้กินละนี่หมอระเบิดพลัง เอาดวงตาไปกินนี่เอาพลังดวงตาของกระเทยไปกินซะนี่นี่รู้จักหรือเปล่าผีเสื้อนะบอกแล้วอย่าเหยียบดอกไม้ไม่ฟังกันเลย กินแล้วไม่จ่ายตังค์นะฮะกระต่ายตื่นตุ่มตัวนี้จะจัดการแกเอง เอาคันธนูไปกินนี่ธนูของฉันนี่นี่นี่คันธนูนี่นี่นี่ โอ้ยโอมาว่าโอมาไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยโอมา สู้ไม่ได้แล้วนี่ระเบิดพลังหมอ นี่หมอนี่ทุบเขาให้นี่นี่ นี่นี่เออเออชิบหายละนี่คือความชิบหายของลือแล้วยาน ไม่ได้แล้วครับผมไม่ยอม ผมจะสู้จนนี่สุดที่สุด ที่สุดของเองนี่ยังไงเลยบ้านจะแตกแล้วลือไม่ดูบ้านกันเลยขอโทษครับขอโทษแล้วได้ประโยชน์อะไรเลยป้อมแตกสามทางงานนี่ก็ชิบหายกันละ ลิงก็เอาแล้วไอ้ พี่ชีถอยมาก่อนว่าไม่ถอยแล้วฉันไม่ถอยฉันสู้ไม่ได้ฉันก็รู้แล้วงานนี้ก็ชิบหายกันทั้งทีมเออ
Painter's mind.
ขอโทษด้วยนะครับผมมันทำอะไรไม่ได้เออหยานหรือไม่ต้องไปพูดหรอกนะหรือไม่มีประโยชน์แล้วตอนเนี้ย ผมต้องทำยังไงล่ะเนี่ยทีเนี้ยมันบุกบ้านเราแล้ว ยังไงบ้านลือก็แตกอยู่ดีบ้านพวกมึงต้องแตกหมอทุบทุบหมอทุบพื้นนี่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 แน่ นี่นี่แน่ ฟาดเขาให้ เอาผู้กันของผมไปฟาดเขาให้ลิงเจ๊กเจ๊กลิงวัดหนังนี่แน่ เจี๊ยกได้กินแล้วโว้ยเฮ้ยคุณ Gorroareainor ครับบ้านคุณจะแตกแล้วนะครับโอ้ย ความชิบหายมาเยือนพวกผมเลยยังไงก็สู้ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย เออนั่นแหละวันหลังอย่าเลือกตัวอย่างนี้มาอีกนะครับขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ เออไม่เป็นไร ว่ากันใหม่แต่เดี๋ยวก็โดนรายงานแล้วมึงอ่ะเออ ต้องทำยังไงล่ะครับหยานงานนี้หยานหรือไม่มีประโยชน์อะไรหรือทำอะไรไม่ได้แล้วบ้านหรือแตกแล้ว โอ้ ความเน่าเฟะ ยังไงก็ขอ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมใหม่ ช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ จะได้ชมคลิปใหม่ๆที่ผมจะลง เรื่อยๆนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอให้รับชมวิดีโอด้วยความสนุกสนานนะครับขอบคุณครับ